ต่างชาติยืนยันการใช้ชีวิตในเมืองไทยดีขึ้นกว่าแต่ก่อน จนทิ้งห่างเพื่อนบ้านไปไกล เรื่องนี้เป็นความเห็นของชาวต่างชาติที่ใช้ชีวิตในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แต่ก็สัมผัสได้ว่าสิ่งต่างๆ มันเปลี่ยนแปลงไป เมืองไทยดูพัฒนาขึ้นและทำได้ดีขึ้นกว่าแต่ก่อนมากจนทำให้รู้สึกทิ้งห่างเพื่อนบ้านไม่ว่าจะเป็นลาว เมียนมา หรือแม้แต่กัมพูชา มันจะมีเรื่องอะไรกันบ้างที่ทำให้สุดท้ายเขาตัดสินใจกลับมาที่ประเทศไทยอีกครั้ง มาดูความเห็นชาวต่างชาติที่พูดถึงเกี่ยวกับเรื่องนี้กันครับ เริ่มต้นกันที่ความเห็นจากคุณจอร์จบอนเนตก็บอกว่า สิ่งที่เขาเห็นความเปลี่ยนแปลงของไทยและก็แตกต่างจากเพื่อนบ้านก็คือโครงสร้างพื้นฐานที่ขยับไปข้างหน้ามากขึ้นเรื่อยๆ โครงสร้างพื้นฐานของไทยดีขึ้นในหลายเรื่องมากๆ ผมเคยไปใช้ชีวิตในไทยในยุคสมัยที่ถนนสายหลักยังเต็มไปด้วยหลุมบ่อและการเดินทางยังไม่ได้สะดวกมากนัก ถนนหนทางในพื้นที่ต่างจังหวัดหลายๆแห่งยังเป็นถนนสองเลนแคบๆ แต่ทุกวันนี้ผมกลับไปที่นั่นอีกครั้งเส้นทางเดิมๆที่คุ้นเคย มันเปลี่ยนแปลงไปจากแต่ก่อนมากๆ จากเมืองเล็กๆที่แทบจะไม่มีความศรีวิไลทุกวันนี้กลายเป็นเมืองที่มีการพัฒนาขึ้นมา ระหว่างนั้นผมได้ใช้ชีวิตในกัมพูชาและลาว สิ่งที่แตกต่างคือไทยสถานที่แต่ละแห่งจะมีการเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ กลับมาทีไรมันก็ไม่เหมือนเดิมทุกครั้ง ในที่นี้ผมหมายถึงเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานล้วนๆ แต่พอเป็นในแถบเพื่อนบ้าน พวกเขาไม่ได้เปลี่ยนแปลงในระดับที่สร้างความน่าตกใจมากนัก อีกเหตุผลที่ทำให้ผมกลับมาที่ประเทศไทยอีกครั้ง ก็คือการใช้ชีวิตไม่ว่าจะอยู่ในพื้นที่ไหน มันไม่ค่อยมีความยากลำบาก มันสามารถเข้าถึงความสะดวกสบายได้หมด อีกทั้งยังมีโรงพยาบาลที่เป็นมาตรฐานที่ดีอยู่ทุกพื้นที่ และทำให้ผมไม่ต้องเสียเงินจำนวนมาก ในทางตรงกันข้ามด้วยความที่ผมอายุมากขึ้น ผมค่อนข้างไว้ใจโรงพยาบาลในประเทศไทยมากกว่า หรือแม้แต่โรงพยาบาลในเมืองเล็กๆ ก็ยังสามารถไว้วางใจได้ แต่ถ้าเป็นในกัมพูชาผมอาจจะจำเป็นต้องเดินทางเข้าสู่เมืองใหญ่ เพื่อเข้าพบหมอที่ผมไว้วางใจได้ สิ่งที่น่าอัศจรรย์ก็คือ ในประเทศไทยแม้แต่ในเมืองเล็กๆ ก็ยังมีหมอ หรือแม้แต่คลินิกที่ได้มาตรฐานอยู่แทบทุกพื้นที่ นั่นจึงทำให้ผมไม่ค่อยกังวลในการใช้ชีวิตมากนัก สิ่งหนึ่งที่สำคัญผมรู้สึกว่ากฎหมายในประเทศไทย ก็ดูบังคับใช้ได้จริงมากกว่าด้วยเช่นกัน ในที่นี้ผมหมายถึงความรู้สึกในแง่ของความปลอดภัย ผมสามารถไปเช่าที่พักที่อยู่ห่างไกลจากตัวเมืองออกไป แต่ขณะเดียวกันก็ไว้ใจในเรื่องของความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินได้ ในช่วงเวลากลางคืนผมสามารถเดินทางไปได้ทุกที่ตามต้องการ ที่น่าห่วงก็มีเพียงความปลอดภัยบนท้องถนนเท่านั้น เนื่องจากถนนในประเทศไทยสามารถทำความเร็วได้มากกว่าถนนในแถบเพื่อนบ้าน นั่นจึงทำให้การขับรถบนท้องถนนของผู้คนนั้น มีความรวดเร็วมากกว่า ในเรื่องของการเดินทางนั้นสะดวกสบายไม่ต่างจากการอยู่ในอเมริกา แต่มันก็มีข้อเสียอยู่บ้างที่ผมจะต้องระมัดระวังในการขับรถบนท้องถนน ขณะที่ความเห็นจากต่างชาติอีกคนนะครับเขาก็บอกว่าเขาเลือกประเทศไทยด้วยเช่นกันนะ ด้วยเหตุผลที่ว่า ความมั่นคงในชีวิตถ้าคุณมีเงินจำนวนหนึ่ง ความมั่นคงในชีวิตในประเทศไทยจะมีมากกว่า โดยสิ่งที่เขาหมายถึงนะครับก็คือปัจจัยหลักๆในการดำรงชีวิตนั่นแหละ ไม่ว่าจะเป็นที่อยู่อาศัยโรงพยาบาล หรือแม้แต่มีโรงเรียนดีๆให้ลูกๆนะครับเขาก็บอกว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยการใช้ชีวิตในเมืองไทยจะครบแล้วก็เป็นมาตรฐานแบบที่ระดับสากลเขามีกันไม่ว่าคุณจะไปอยู่เมืองไหนๆ ก่อนหน้านั้นผมคิดจะไปที่มาเลเซีย แต่ประเทศไทยมีราคาที่ลงตัวมากกว่า ค่าครองชีพในไทยไม่ได้แพงมากมาย แต่ขณะเดียวกันก็มีโครงสร้างพื้นฐานที่ดีไม่ต่างจากมาเลเซีย ในช่วงแรกผมลองมาพักที่ประเทศไทยตามโรงแรมต่างๆ ผมพบว่าชีวิตระหว่างที่อยู่ที่เมืองไทยนั้น มันมีความปลอดภัยมากกว่าหลายๆเมืองในโลกซะอีก โดยเฉพาะในเมืองท่องเที่ยวเรียกได้เลยว่าช่วงเวลายามค่ำคืน มันแทบจะไม่เคยหลับไหลเลยทีเดียว และผมก็รู้สึกชอบชีวิตแบบนี้ ขณะที่ความเห็นถัดมาครับบอกว่า ผมเลือกประเทศที่สามารถสื่อสารกับผมได้ในตอนแรก ซึ่งแน่นอนว่าผมลองไปหลายประเทศมากๆ ทั้งมาเลเซีย ฟิลิปปินส์ รวมไปถึงลาว และกัมพูชา สุดท้ายผมวนกลับมาที่ประเทศไทย แม้ว่าประเทศไทยการสื่อสารจะไม่ได้สะดวกมากนัก แต่การมาไทยทำให้ผมรู้ว่าต่อให้เราสื่อสารกันไม่เข้าใจ แต่คนไทยก็พยายามจะพูดคุยกับเราได้อยู่ดี ผมจึงพยายามฝึกฝนเพื่อสื่อสารกับพวกเขาให้ได้มากขึ้น นั่นเป็นเพราะผมเริ่มหลงใหลประเทศไทยมาก จึงทำให้ผมต้องเรียนภาษาไทยกับคำศัพท์พื้นฐาน ทุกวันนี้ผมสามารถซื้ออาหารสั่งอาหารเป็นภาษาไทยได้แล้ว ผมชอบประเทศไทยมากเพราะรู้สึกว่าไม่ต้องปรับตัวมากนัก ทุกอย่างเป็นตามมาตรฐานสากลหมด รวมไปถึงการเดินทางก็สะดวกมากด้วย แต่ถ้าหากให้เทียบกับชีวิตของผมตอนที่อยู่ที่ออสเตรเลีย ชีวิตที่ประเทศไทยมีความสนุกสนานมากกว่า มันเป็นความผ่อนคลายอยู่ตลอดเวลา พอนึกย้อนไป ผมรู้สึกว่าผมน่าจะรู้จักที่นี่ให้เร็วกว่านี้ ขณะที่ความเห็นถัดมานะครับเป็นชาวฟิลิปปินส์นะ เขาก็บอกว่า แม้แต่ฉันเป็นชาวฟิลิปปินส์ ฉันยังรู้สึกหลงใหลในประเทศไทยเลย ฉันไปทำงานที่ประเทศไทยในฐานะครูสอนภาษา ชีวิตในประเทศไทยฉันรู้สึกว่าก็ดีกว่าฟิลิปปินส์มาก แน่นอนว่าไทยกับฟิลิปปินส์มีส่วนที่คล้ายกันอยู่บ้าง แต่สิ่งที่แตกต่างก็คือไทยจะพัฒนากว่าในด้านของโครงสร้างพื้นฐาน ในทุกพื้นที่มีโครงสร้างพื้นฐานที่ดีกว่าฟิลิปปินส์ ฉันไปทำงานเป็นครูสอนภาษาอยู่ที่นั่นเป็นเวลา ห้า ปี แม้ว่าจะไม่ได้รับเงินเดือนที่มากมาย หรือเก็บเพียงเล็กน้อยส่งกลับไปที่ฟิลิปปินส์ แต่ฉันบอกได้เลยว่าความเป็นกันเองของคนไทยและนักเรียนที่นั่นทำให้ฉันอยากอยู่เมืองไทยตลอดไป แต่เราไม่สามารถทำอย่างนั้นได้และเราต้องกลับไปที่บ้านของเรา ทีนี้ก็มีต่างชาติเข้ามาถามกับชาวฟิลิปปินส์คนนี้นะครับ ก็ถามว่าผมกำลังตัดสินใจอยู่พอดีว่าจะเลือกกรุงเทพหรือมะนิลาเมืองของฟิลิปปินส์ของคุณดี คุณช่วยให้ความเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ได้ไหม เพราะทั้งสองเมืองมีความคล้ายคลึงกันมากๆ โดยชาวฟิลิปปินส์นะครับก็เข้ามาตอบให้กับต่างชาติด้วยนะ เขาก็บอกว่าถ้าฉันเป็นคุณฉันก็คงจะเลือกกรุงเทพแทน ด้วยเหตุผลที่ว่ากรุงเทพเป็นเมืองที่มีความทันสมัย และฉันคาดเดาว่าคุณคงไม่มีข้อจำกัดในเรื่องของการใช้เงินมากนัก เพราะฉะนั้นเลือกกรุงเทพไปเลยก็จะดีกว่า กรุงเทพจะดีกว่าในแง่ของที่พักอาศัยการอยู่อาศัย แม้ว่าในมะนิลาจะมีรถไฟฟ้าการเดินทางด้วยรถไฟฟ้าด้วยเช่นกัน แต่มันก็เก่าแล้วก็เริ่มโทรมแล้ว โครงสร้างพื้นฐานต่างๆมันเก่าแล้วก็ทรุดโทรม อีกทั้งยังไม่ได้มีการดูแลความสะอาดมากนักหากเทียบกับโครงสร้างพื้นฐานที่ฉันเจอในกรุงเทพ เพราะฉะนั้นถ้าในแง่ของการอยู่อาศัย ฉันจึงคิดว่าคุณควรเลือกกรุงเทพมากกว่า อันที่จริงมะนิลาก็ดีนะ ถ้าคุณชอบการที่ผู้คนสามารถสื่อสารภาษาอังกฤษกับคุณได้หมด ถ้าคุณค่อนข้างซีเรียสเรื่องของการสื่อสารและอยากพูดคุยกับผู้คนในท้องถิ่นได้ เลือกมะนิลาก็ดี แต่ถ้าพูดถึงในแง่ของการอยู่อาศัย ฉันก็มีความรู้สึกว่ากรุงเทพดีกว่า กรุงเทพมีความใกล้เคียงกับการเป็นเมืองของประเทศพัฒนาแล้ว แต่ขณะเดียวกันถ้าเลือกอยู่ส่วนอื่นๆของประเทศไทยก็ดีไม่แพ้กัน ฉันเคยไปสอนภาษากับนักเรียนในกรุงเทพ และก็พื้นที่ในต่างจังหวัด กรุงเทพมีความคล้ายมะนิลามาก แต่พวกเขามีการจัดระเบียบที่ดีกว่า และสิ่งหนึ่งที่สำคัญก็คือคุณจะปรับตัวได้ง่ายกว่า เหตุผลก็เพราะว่ามีชาวต่างชาติเข้ามาอยู่อย่างมากมายอยู่แล้ว ฉันสังเกตว่ามีชุมชนชาวต่างชาติอยู่กรุงเทพมากมาย แต่พอเป็นมะนิลาคุณอาจจะเจอแต่คนท้องถิ่น และแน่นอนว่าคนท้องถิ่น พวกเขาเป็นมิตรนะ พวกเขาไม่ได้จะก่อกวนคุณอย่างแน่นอน แต่เพียงแต่ว่าคุณจะได้รับความสนใจเป็นพิเศษ เนื่องจากคุณอาจจะเป็นคนที่ดูแตกต่างจากพวกเขา แต่ฉันมีข้อสังเกตอย่างหนึ่งว่า คนไทยจะไม่ค่อยจับจ้องชาวต่างชาติมากนัก มันอาจจะเป็นเพราะความเคยชินที่พวกเขาเป็นเมืองท่องเที่ยวชั้นนำอยู่แล้ว นั่นจึงทำให้ผู้คนจะไม่ได้มาจับจ้องคุณมากนัก คุณจะสามารถใช้ชีวิตอย่างมีความเป็นส่วนตัวมากกว่า ขณะที่ต่างชาติอีกคนนะครับ ก็เข้ามาตอบเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยนะ เขาก็บอกว่าเขาเคยตัดสินใจที่จะไปมะนิลาของฟิลิปปินส์นะ แต่เขาก็บอกว่าเขาเลือกกรุงเทพแทน เหตุผลก็เพราะว่ากรุงเทพเป็นที่ที่ลงตัวมากที่สุดในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แล้ว ผมเคยไปเยือนทุกๆเมือง ถ้าพูดตามตรงมีอีกเรื่องนึงที่สำคัญที่กรุงเทพยังดีกว่ามะนิลาก็เป็นเพราะว่า กรุงเทพและประเทศไทยส่วนอื่นๆนะปลอดภัยกว่ามาก ในที่นี้ผมหมายถึงประเทศรอบข้างด้วย หรือประเทศเพื่อนบ้านประเทศไทยก็มีความปลอดภัยมากกว่า ปลอดภัยในที่นี้หมายถึงว่าในช่วงค่ำคืนเลย ในช่วงเวลากลางวันอาจจะไม่ได้แตกต่างกันมากนัก แต่ช่วงเวลากลางคืนคือสิ่งที่พิสูจน์อย่างเห็นได้ชัด แม้ว่าในกัมพูชาหรือแม้แต่ลาวเอง ในช่วงเวลาค่ำคืน ในตัวเมืองก็มีความปลอดภัยอยู่บ้าง คุณยังพอสามารถออกมาเดินเล่นได้ไม่ต่างจากการอยู่ในกรุงเทพ แต่สิ่งที่แตกต่างก็คือถ้าคุณออกไปนอกตัวเมือง ความมืดมิดมันจะมีมากกว่า ในพื้นที่ที่ห่างไกลจากตัวเมืองออกไป ไฟส่องสว่างบนท้องถนนของแถบเพื่อนบ้านจะไม่ค่อยมีมากนัก แต่ประเทศไทยคุณสามารถขับรถเล่นออกไป แล้วก็วิ่งไปได้ทุกที่ทั่วประเทศเลย และไฟส่องสว่างบนท้องถนนจะมีอยู่ทุกที่ และคุณจะพบเจอกับตัวเมืองตลอดรายทาง ผมพูดได้เลยว่าการเดินทางในไทยไม่ว่าคุณจะเดินทางเวลาไหน คุณจะไม่เจอกับเส้นทางที่ดูเปลี่ยว และดูน่ากลัว ทุกเส้นทางจะมีรถขับไปพร้อมๆกับคุณบนทุกเส้นทางของถนน นั่นคือสิ่งที่ประเทศไทยจะแตกต่างจากประเทศอื่นๆในแถบนี้ ความเห็นต่อมานะครับก็เข้ามา confirm ด้วยเช่นกันว่าประเทศไทยจะแตกต่างในเรื่องนี้ด้วย ผมเคยเดินทางจากกรุงเทพไปที่ภูเก็ตด้วยการเดินทางด้วยรถยนต์ ผมสังเกตว่าไม่ว่าจะเป็นช่วงเวลาเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองตีสามช่วงเวลาเช้าตรู่จะมีรถที่เดินทางไปพร้อมๆกับคุณอยู่เสมอ มันมีความปลอดภัยไม่ต่างจากการเดินทางข้ามเมืองแบบที่เคยเดินทางในอเมริกา ในถนนสายหลักมีการปรับปรุงและพัฒนาในทุกเส้นทาง ถนนนั้นใหญ่พอที่จะทำให้คุณทำความเร็วได้ แต่ในอีกแง่หนึ่งก็มีความปลอดภัย คุณไว้ใจได้เลยว่าจะไม่เจอกับถนนที่เป็นปัญหามากนัก แต่ขณะเดียวกันยกเว้นแต่ว่าคุณจะชอบการผจญภัย การเดินทางที่ลาวก็ดีนะ แต่ก็ต้องเดินทางในช่วงเวลากลางวัน หลายๆพื้นที่อาจจะเป็นภูเขาสูง ขณะเดียวกันเส้นทางก็อาจจะไม่ได้รับการพัฒนามากนัก แต่สำหรับผมในแถบเพื่อนบ้านของไทย ผมจะไปเที่ยวเพียงครั้งคราวเท่านั้น สำหรับการอยู่อาศัยประเทศไทยจะลงตัวมากที่สุดแล้ว หรือแม้แต่ประเทศที่ดีกว่าอย่างสิงคโปร์ในแง่ของการพัฒนา ในแง่ของการอยู่อาศัย ผมคิดว่าก็ยังเทียบกับกรุงเทพไม่ได้ กรุงเทพจะลงตัวมากกว่า เพราะเป็นความกึ่งกลางของความราคาถูก แต่ขณะเดียวกันก็ยังเป็นมาตรฐานที่ดี โดยต่างชาติคนสุดท้ายนะครับก็เข้ามายืนยันเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยนะ เหมือนเป็นเรื่องที่เขาซีเรียสมากๆเลย เขาก็บอกว่าถ้าหากคุณมีปัญหาสุขภาพอยู่บ้าง ควรจะเลือกประเทศไทยอย่างไม่มีทางเลือกอื่นเลย แต่คุณสามารถบินไปเที่ยวท่องเที่ยวในประเทศอื่นๆได้อยู่เสมอ เหตุผลก็เพราะว่าโรงพยาบาลชั้นนำในประเทศไทยนั้นดีกว่า แล้วก็ไว้วางใจได้มากกว่า คุณสามารถใช้ชีวิตดำรงชีวิต ขณะเดียวกันก็สามารถไว้วางใจในแง่ของการเข้าถึงการรักษาอย่างรวดเร็ว ในประเทศไทยสามารถตอบสนองคุณได้มากกว่าในส่วนนั้น แต่ถ้าคุณอยากท่องเที่ยวในประเทศอื่นๆ หรือแม้แต่เวียดนามเอง ผมยังแนะนำเลยว่าควรอยู่เมืองไทยมากกว่า และคุณก็บินไปเที่ยวที่เวียดนามก็ได้ นั่นคือสิ่งที่คุณสามารถทำได้จากความเป็นศูนย์กลางในการเดินทางของประเทศไทย การอยู่ประเทศไทยไม่ต่างอะไรจากการที่คุณอยู่ในส่วนที่เป็นตรงกลางของภูมิภาคแล้ว คุณสามารถไปประเทศอื่นๆได้ด้วยค่าเดินทางที่ถูกมากๆ เพราะฉะนั้นผมเองก็เลือกประเทศไทยในการอยู่อาศัยด้วยเช่นกัน ผมสามารถมีที่พักดีๆ มีสระว่ายน้ำส่วนตัว ในราคาที่ถูกกว่าการอยู่อาศัยในออสเตรเลีย โดยสามารถจ่ายค่าเช่าในราคาที่ถูกกว่าถึง ห้า เท่าตัวเลยทีเดียว แถมยังได้อยู่บนเกาะที่เป็นสวรรค์เขตร้อนอย่างเกาะสมุยต่างหาก สำหรับเรื่องราวในวันนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ ท่านผู้ชมมีความเห็นอย่างไรกันบ้าง ก็อย่าลืมฝากความเห็นไว้ที่ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับรับชมครับฝากติดตามกันต่อในวิดีโอหน้าครับ สวัสดี